สวัสดีครับวันนี้อยู่กันกับผมฟิลศรีสุรานะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เช่นเดิมเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับฟิลจะมีรถดีๆรถสวยๆรุ่นไหนวันนี้ต้องมาเตรียมพบกันนะครับเพราะวันนี้ฟิลเลือกรถที่แบบว่าราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็คุณภาพดีที่สุดมีจุดไหนบกพร่องหรือว่าด้อยตรงไหนชี้แจงวันนี้เลยกับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ Suzuki Ciaz นะครับ หนึ่งจุดสอง GL นะครับปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าสีนี้ก็เป็นสีที่หลายๆคนนิยมชมชอบมากๆเลยนะครับกับ Suzuki Ciaz อ่ะเบื้องต้นไม่พูดหลายยายห่างนะครับบอกหลายยายห่างนะครับมาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับรอบคันของรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ายังคงสภาพเดิมยังคงสภาพใหม่นะครับผมดูไปเลยรอบๆคันและจะบอกว่าตรงไหนมีจุดตำหนิตรงไหนเดี๋ยววันนี้จะชี้แจงให้ดูแล้วก็ชัดเจนนะครับชอบซื้อไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะครับชัดเจนกับฟิลศรีสุระเลยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์และวันนี้นะครับดูรอบคันโดยรวมสวยงามโอเคลงตัวนะครับกับ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GL ปี สองพันสิบแปด นะครับดูฝั่งโน้นอ่าอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าตำหนิของรถคันนี้อยู่ตรงไหนตามมาเลยฮะตำหนิของรถคันนี้นะครับผมอยู่ตรงที่นี่เลยนะครับตรงฝากระโปรงนะฮะตรงฝากระโปรงมันจะมีรอยสะเก็ดหินอ่ะกล้องซูมเข้าไปนะครับ มีรอยสะเก็ดหินสีขาวอย่างนี้นะฮะอ่าสัมผัสดูนี่มันจะมีหลายจุดนะครับผมแต่ว่ามองไกลๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมมันไม่ใช่จุดจุดใหญ่อะไรมากเพียงแค่มันเป็นจุดสะเก็ดเหมือน สะเก็ดหินฝุ่นเล็กๆนะฮะประมาณนี้นะครับนี่คืออ่า จุดตำหนิของรถคันนี้ชี้แจงให้ฟังกันก่อนเลยและมาดูภายในของห้องโดยสารของรถคันนี้นะฮะมาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะครับนี่นะครับภายห้องโดยสารนะครับสำหรับรถคันนี้ดูกว้างขวางมากๆเลยนะ <laughs> กว้างขวางนะครับปกติเป็นคนแถวเป็นคนกรุงเทพนะครับเป็นคนลาดพร้าวนะฮะอ่านะครับผมกับรถคันนี้บอกเลยนะครับว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ สำหรับผู้โดยสารนะครับที่นั่งโดยสารด้านหลังก็สะดวกสบายนะครับผมสำหรับรถคันนี้มาดูด้านหน้าไปแบบรวดเร็วรวดเร็วแบบทันใจนะครับสำหรับด้านในนะฮะสำหรับรถคันนี้ขออนุญาตขึ้นมานั่งกันก่อนเลยนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมครับและนะครับจุดเด่นของรถคันนี้อยู่ที่เลขไมล์จ้านี่เลยนะครับผมไมล์เพียงแค่ สามหมื่น สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้รีวิวช่วงค่ำๆก็จะประมาณ <laughs> กำลังจะห้าโมงเย็นนะฮะ โอเคมาดูส่วนของภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ ในตัวของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ของการรีวิววันนี้นะครับมีปากกาด้วยนะครับ นี่เดิม <laughs> เดิมๆของคนรีวิวนะฮะเบาะผ้านะครับ เบาะผ้านะครับ เป็น เนื้อผ้าอย่างดีนะครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสำหรับตัวเบาะทุกตรงเลยไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ และก็ภายในตัวรถนะครับผมดูสะอาดเรียบร้อยมากๆเลย ตรงนี้เป็นเกียร์ของเกียร์ออโต้นะครับผม เกียร์
ซี วี ที
เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผมนี่เลยนะฮะเครื่องส่งเครื่องเสียงบอกเลยว่า กระหึ่มนะฮะแบบตึมๆจวดๆเลยนะครับมาดูที่ ด้าน หน้าห้องเครื่องนะครับ ไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ส่วนห้องห้องเครื่องมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ส่วนห้องเครื่องมาตามมานะครับคุณผู้ชมครับ โอเค ในส่วนของห้องเครื่องนี่เลยนะฮะ นี่ โอเค สภาพเดิมนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับผมในส่วนของเม็ดเม็ดอาร์คยังคง เดิมๆนะครับผมในส่วนของ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ทำสีมานะครับ มันแค่เป็นรอยเนี่ย
รอยขัดเคลือบแก้ว
แล้วรอยขับเคลือบแก้วอ่ะคุณผู้ชมดูนะครับ บอกว่าอ่ะทำไมมันเป็นขาวๆ ไม่ใช่แบบรอยทำสีหรือว่าอะไรมานะครับ เป็นเป็นรอยขับเคลือบแก้วเฉยๆเนี่ยรูปก็ออกนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ให้โชว์ให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับอ่าไม่เคยขยับนะครับในส่วนของตัวน็อตห้องเครื่องสภาพเดิมเดิมเดิมสภาพภายในดีมากนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะมีการถ้าเป็นเดิมเนี่ยมันจะมีการแต้ม
แต้มสีจากโรงงาน
เป็นแต้มสีจากโรงงานนะฮะดูตรงนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพเดิมแค่ไหนกับราคานะครับ ราคาฟิลยังไม่ได้แจ้งนะ เดี๋ยวท้ายคลิปนิดนึง โอเคสำหรับรถคันนี้ตอบโจทย์ไหมครับ ถ้าตอบโจทย์รีบเป็นเจ้าของนะครับ ถ้าตอบโจทย์รีบเป็นเจ้าของ เพราะราคาดีๆ แบบนี้มีมาไม่บ่อยนะฮะ มีมาไม่บ่อยนะครับ โดยรวมเท่านี้แล้วใครที่อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติม แอดหาฟิลนะครับ Line ลิงก์ Line ฟิล เอาไว้ใต้โพสต์เลยนะครับ ใต้โพสต์จะโทรมาก็ได้นะครับ มาสอบถามมาคุยกัน ชอบซื้อไม่ชอบไม่ต้องซื้อก็ได้ โทรมาแค่มาโทรคุยกันก็ดีใจแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจ SUZUKI CAIZ นะครับผม หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง GL คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยๆแบบนี้ ราคาถูกๆแบบนี้รีบเป็นเจ้าของเลยครับ ใครที่สนใจรีบโทรมา เพราะคุณช้าถือว่าคุณพลาดอย่างแน่นอนอ่ะแล้ววันนี้นะครับฟิลต้องขอบคุณที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฮะ อะไรนะ เออ ลืมบอกราคาเห็นไหมครับคุณผู้ชมอ่ะก่อนจะจากลากันไปนะครับ ลืมบอกราคาเลยอ่าแบบนี้ <laughs> เรียวๆนะครับกับคนถ่ายโอเค ราคายังไม่ได้บอกนะครับสำหรับรถคันนี้ บอกแค่เลขไมล์ <laughs> บอกแค่ว่าคุณภาพ บอกแค่ตำหนิตรงไหน ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ราคาพิเศษคันนี้เลยที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโทรมาเลยนะครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้ ใครที่สนใจเดี๋ยวฟิลส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ทั้งจะเป็นค่างวดต่างๆนะครับอ่าหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ยอดจัดต่างๆเนี่ยทักเข้ามาได้เลยฟิลเตรียมข้อมูลไว้ตอบคุณผู้ชมแล้วนะครับเอานะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีบเป็นเจ้าของนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ ทาดาน